โอ้โห ท้องฟ้ามืดครึ้ม บรรยากาศมานี่คืออะไร คบเพลิง เยี่ยม โอ้โหจะมืดไปไหมเนี่ย ขอไฟให้กูสักหน่อย เอ้ยเอ้ยตัวเฮียอะไรอะอะ มาอีกแล้วเหรอ เธออีกแล้วเหรอเธอจะตื้อฉันไปถึงไหนน่ะ เธอก็รู้ว่าเราเข้ากันไม่ได้น่ะ ฐานะทางบ้านของเรามันต่างกันนะ โอ้โหจุดไฟต้อนรับกูเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ปิดประตูกูทำไมล่ะ ปล่อยกูออกไป ปล่อยกูออกไป แล้วแล้วกูเหยียบไปมันจะตายไหมเนี่ยอือจุ๊บ มันนะไม่ได้แดกโอ้กูไปทางไหนต่อ มันมืดจังอะ อุ๊อือหือ มันเป็นเทศกาลหมูย่างเมืองตรังใช่ไหมครับเนี่ยอ้าว คิดไปเองนะ คิดไปเองตลอดนอนน้อยไงนอนน้อยเห็นภาพหลอนโอ้โห เราบอกคุณแล้วว่าอย่านอนน้อยนะ หัดดูแลตัวเองนี่คืออะไร นี่ไง นะเป็นถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับหมูย่างเมืองตรัง โอเค ครับทางเก่า อีกแล้วเหรอ เออเสียงอะไรวะ มีใครทำอะไรหล่น ยูฮู ยูฮู แค่นิ้วโป้งตีนแหย่เข้าไปนิดเดียวเองมึงแทงกูเลยเหรอ มึงนี่ไม่รู้จักให้โอกาสคน บ้างเลยนะ บางทีเขาก็ต้องทำพลาดกันบ้าง ไม่ต้องมาแทงเลยนะครับ กระโดดชุบกระโดดชุบ เมื่อกี้เราสับคันโยกแล้วมันจะไปเปิดอะไรวะ กระโดด อืม คันโยกเราไปสับแล้วมันไปเปิดตรงไหนวะ อันนะเปิดแล้ว อ้าวแล้วปิดทำไมอ่ะ อะไรเปิดอ่ะ เอามาเปิดฝั่งนี้อีก โอ้โห อันนี้ยังเปิดเปิดอ่ะ เปิดจะเข้าทางนี้เออ โอเคไม่เปิดก็ได้นะ เรา ต้องรู้จัก เข้าใจเขานะครับอาจจะเขาไม่ใส่ใจเราเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะ อะไรวะเนี่ยเออเออเออ เอาเฮียกูดูไม่ทัน ขออีกรอบพิซซ่ากรงนกเอาใหม่ดิ เอ่อ Assassin's Creed พิซซ่า หมูย่างพิซซ่า ลูกข่างเบเบด ที่หนีบกระดาษ อะไรวะเนี่ย ที่หนีบเออช่างแม่ง อืม จำไว้นะครับ อ่า Assassin's Creed พิซซ่าเบเบดแล้วก็กรงนก Assassin's Creed พิซซ่าเบเบดแล้วก็กรงนกโอเค Assassin's Creed แชป พิซซ่าแมป เบเบดแมปอ่ากรงนก อันนาแล้วก็ Assassin's Creed พิซซ่าอันนาเอ๊ะอะไรวะอะไรวะ พิซซ่าแล้วอะไรวะเบเบดเบเบดแล้วกรงนกเออ อ้าว ต้องกระโดดออกเหรอวะ เฮ้ยเจ้า อันน่าโอ้โห ถ้าเรื่อง puzzle เนี่ยต้องบอกต้องบอกนะครับ ไม่ได้แดกอยู่แล้วเออ อือ เราบอกแล้วนะครับเรื่อง puzzle อ่าต้องบอกเลยอุ๊ อือนอกจากจะมีหมูย่างเมืองตรังแล้วยังมี เทศกาลนะครับ เอ่อ ผิงไฟนานาชาติอ่า ผิงไฟนานาชาติถ้าเราลงไปเราจะขึ้นได้ป่าวะ ขึ้นได้ โน้ต โอเค อีกแล้วเหรอ โอ้โหคราวนี้มีเบิ้ล คราวนี้มีเบิ้ล โอ้โห ได้ทีนะกูไม่น่าคุยเลยนะครับ นะครับช่วยกันจำด้วยนะก่อน อ่าที่หนีบกระดาษพิซซ่าโอ้โห อืม Assassin's Creed สองอันพิซซ่าสองอันเบเบสองอันแล้วกรงนกอันหนึ่ง ดึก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  ดึกตึดตึดตึด เอ้ยอะไรวะ พิซซ่าอันเดียวดิ อ๋อไอ้นี่สองอัน พิซซ่าสองอันไอ้ถ้าอันเดียวเบเบสองอันแล้วกรงนกหนึ่งอัน นี่ ก็พิซซ่า เอื้อ อะไรเนี่ย ก็กูกระโดดสองอันแล้วไง หรือมันต้องอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็พิซซ่า แล้วก็ ไปเปลี่ยนสองอัน เฮ้ยชื่อ สองอันแล้วก็กรงนกหนึ่งอัน แล้วก็ Assassin's Creed โอ้โหนี่ไง สองอันเฮ้ยชึบ แล้วก็พิซซ่าเฮ้ยชึบ กระโดดออกแม่งเลย <laughs> โอ้โหหยุดเขาไม่อยู่จริงๆโอเค เรา เจ๊ ผมสลวยที่ ตามตื้อเราตั้งแต่แรกหายไปไหนแล้ววะเนี่ย คิดถึงอะเนี่ย ไม่ออกหมดเลย เปิด นั่นนะเปิดแล้วนะครับก็ ตอนนี้เราก็ โอ้ คือมันจะต้องมีเสียงแบบ กระมังหล่นกระป๋องหล่นเนี่ยตลอดทางเลยใช่ไหม ประตูปิดนะ หมดทางออก ตอนนี้กูอยู่ที่ไหน มีอะไรให้กูได้โดบ้าง มืดว่ะ มืดว่ะ จุดไฟก่อน เชื่ออันโอเคเอาเลยไปได้มืดก็ ฮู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 นู่นนู่นไฟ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  เยี่ยม อย่างนี้ต่อ ความมืดอะไม่เคย ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว โอ้โหทำไมมันยาวไกลจริงๆยาวยาว อ้าว แล้วกูจะออกไปไงอะ ไม่มีคบเพลิงกูจุดด้วย แล้วมาหินมันส่องแสงอุ๊ โอ้โหมืดตึบ อืม บ้านใครเนี่ย บ้านสวยนะ กลับแล้ว <laughs> อืม บ้านแม่งดูแล้วจะเป็นมิตรกับเรามากเลยนะครับเนี่ย โอเคมีคนอยู่ไหมครับ Hello somebody in there มีใครอยู่ข้างในไหม แล้วมึง ดูจากสภาพประตูหน้าแล้วคงไม่มีนะ ถ้าคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ยหลังบ้านไปได้ โอ้อาจจะเป็น นี่ไงกุญแจ ย่อย่อตัวเก็บ อือหือ โห ผมบอกแล้วว่า จมูกผมน่ะดมกลิ่นได้ไกลเป็นกิโลนะ หูเนี่ยเหมือนตาที่สาม โอเคเรากลับไป ประตูนี้ไหนวะ เปิดกูต้องใช้ คลิกใช้ทุกอย่างเลยเหรอนี่ ไอเทม ไขเยี่ยม โอเคเราเปิดแล้วเรากลับ ไอ้เหี้ยใครจะไปกล้าลงมึงดูทางสินะ อือ อุ๊ไอ้สัตว์ใครปิดประตู เออ ไอ้สัตว์ใครปิดประตู ใครปิดประตูมึงเปิดเดี๋ยวนี้มึงเปิดเดี๋ยวนี้มึงเปิดเลย อือ เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ โอ้โหข้างบนมันก็ ข้างบนมันก็น่ากลัวอยู่แล้ว ข้างล่างนี้แม่ง ข้างล่างนี้ไม่ไหวนะเนี่ย มีอะไรให้กูไดโดมั่ง มึงไม่มีอาวุธให้กูเลยเหรอฮะ กูขออาวุธติดตัวหน่อยก็ยังดี เฮ้ย เฮียตกใจ เสียงอะไรเนี่ย แล้วกูต้องไปทางไหนล่ะ ฮะ นี่ไงประตู เจอประตูแล้ว เปิด เปิดเดี๋ยวนี้ กูไปละ ทางแคบๆนี้ ทางแคบๆอย่างนี้ นะ เจ๊เพิ่งออกมานะ กูไปวิ่งไปหาแสงไฟก่อนตั้งหลักที่แสงไฟก่อน อือหือนี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห นี่มันเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับเป็นเก้าอี้นวดนะสมัยโบราณนะครับที่เขาออกแบบมาเพื่อการนวดเมื่อกี้นวดหลังอันนี้อันนี้เป็นการนวดนวดคอ นวดกล้ามเนื้อนะครับนวดกล้ามเนื้อหูอ่าบริเวณท้ายทอยนะ อันนี้เป็นเอ่อ น่าจะเป็น เอ่อการ มัสซาจแถวๆบริเวณน่องนะครับใช่ โอเค ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ก็จะเคยทำงานที่วัดโพนะ ดูจาก การตกแต่งภายในบ้านแล้วก็ นี่ไงครับอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ที่ใช้ งานในการนวดแผนโบราณก็ยังยังยังใช้งานดูแล้วยังใช้สามารถใช้งานได้ดี นะครับ ตามแบบที่ได้ออกแบบกันมาไว้ อาจจะต้องใช้คู่กับ ดิวโด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการนวด กูต้องไปไหนดีวะเนี่ย อืม อุ้ย นี่อะไร อะไรวะเนี่ย จะเป็นหมอนนะครับเอาไว้รองก้นกบตอนที่กำลังทำการนวดอยู่ โอ้โหอันนี้ก็เป็นห้องที่แยกแยกออกมาต่างหากที่ใช้สำหรับ นวดนะ เป็นเผื่อมีใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับก็เรา พร้อมที่จะให้บริการนวดได้ เป็น ส่วนตัวกันเลยทีเดียว private private กันเลยทีเดียว ตรงนี้ใช่ไหมที่เรายังไม่ได้ไป ตรงนู้นก็มีอีกรูหนึ่งใช่ เราเดินไปดูก่อนว่า แถวนี้มีอะไรให้เราได้ อ่านี่ก็เช่นเดียวกันนะ <laughs> หน้าตาเหมือนที่ทำน้ำแข็งใสอ่ะ <laughs> เคยเคยจำได้ปะสมัยเด็กๆที่แม่งน้ำแข็งใสปั่นอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งคิดแล้วอยากกินอ่ะ อืมแต่เสียงนี่กูขอไปก่อนน้ำแข็งใสเอาไว้เดี๋ยว อ๋อมีห้องน้ำด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ย มูแมลง อะไรวะเนี่ย คงไม่ใช่ฟันนะ ถ้าฟันคนเราใหญ่ขนาดนี้นี่อะไรวะเนี่ย เก็บ อืมที่เปิดขวดไวน์ โอเคก็จะเป็นกังหันน้ำ ที่ใช้ในการบำบัดน้ำเสีย อันนี้กูจะเก็บ อุปกรณ์พวกนี้ไปเพื่ออะไรวะเนี่ย โน้ต นี่กังหันน้ำ ใช้สำหรับบำบัดน้ำเสีย โอ้ไอสัตว์มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร ไอ หน้าตาเหมือนกำนัน กูขอแอบแป๊บ ที่ อืม โผล่มาไม่ให้ซุ่มให้เสียง นะครับ อย่างนี้คุณทำไม่ถูกนะ ถ้าผมเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ แล้วกูยังไงยังไงวะ อ๋อ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ มันก็เพิ่งแย่ อันนี้แย่ โอ้โห อ๋อ ความทรงจำ อ๋อ มันเอาขา มันเป็นการนวดบริเวณน่องนะ คือเอาคนนอนลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาขา เอา เอาลิ่มนะ วางไว้ระหว่างขาสองข้างแล้วก็ตอก อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวต้องทำการรื้อฟื้นความทรงจำ <coughs> โอ้ย ขออนุญาตดื่มน้ำ ขออภัย <coughs> อืม ตรงนี้ให้กูทำอะไรได้ อ๋อ ต้องใช้นั่นแน่เลย นี่ เออ โอเค เอ้ย ตรงนี้มีของอีกอัน นี่ไง ไม่ รสนิยมของเจ้าของบ้านหลังนี้ นี่อะไร ซิลิโคนใคร อันนี้ กูต้องสำรวจตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง อ๋อ ใช่ เราต้องเดินไป ประกอบเครื่อง อันนี้ให้หมดนะครับ อันนี้มันขาดอะไรวะ อันนี้ อันนี้คือเครื่องอะไร น่าจะเป็นอันนี้ อ๋อ โอ้โห แต่ละเครื่องนี่มันช่าง Amazing นะครับ ผมว่าเรายังขาด บางอย่างไปนะ นี่ไง อ๋อตรงนี้ที่ว่าไอ้นั่นมันโผล่มา หมุน อ๋อ เยี่ยม หมดยัง หมดแล้ว แล้วขาดอะไรวะ อันนี้มีอะไรหล่นอยู่ปะ ไม่มี ไม่มีละ นี่เคยมาหรือยัง มีทางห้องหลัก อืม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  อืม อืม ลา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  นี่กูเล่นเกมสยองขวัญอยู่ใช่ไหมเนี่ย เอ้ย คือผมหาอีกชิ้นหนึ่งไม่เจอ ไม่รู้ว่า เนี่ยชิ้นเนี่ยผมหาไม่เจอ เอ้ย คือชิ้นนี้มันหักอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย แล้วเราจะไปหาคันโยกมาจากไหนล่ะ ประตูนี้ก็ปิดแล้ว ประตูนี้ก็ปิดแล้ว ตอนเนี้ย ไปต่อไม่ได้นะ Oh my god! Where is that fucking stuff?
เออ เอา โอ้ เอาโคมไฟกูคืนมาไอ้สัส แม่โจ้ ให้กูเดินหาตั้งนาน โอ้ my god โคมไฟกูหายไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็เล่นกันมามันนานมากพอแล้วก็ขอให้ติดตามกันต่อไปว่า ไอ้โทมัสมันจะเป็นยังไงต่อไปส่วนนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย